เอาเลยโยมหน่อยมีอะไรจะให้ช่วย
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
โยม ก็รู้สึกว่า คล้ายๆเดิม แต่เมื่อเช้า โยมตื่นมา โยมตกใจ ท่านอนของโยม โยมตกใจเพราะว่ามันเป็นแท่งแล้วก็เหมือนกับ ศพ โยมเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว เป็นแท่ง นิ่งเลยพระอาจารย์ เป็นนิ่งเลย โยมก็ ดูสองรอบ โยมก็เลยทนไม่ไหวโยมก็เลยเปลี่ยนอิริยาบถ คือว่าก็ตะแคงก็ขยับขยับอะไรเงี้ยก็ความกลัวก็หายไป แล้วก็เป็นปกติ นะ เจ้าค่ะ
แล้วต่อมาเป็นยังไง
ต่อมา ก็นอนดูเพราะว่าเราเปลี่ยนท่านอนก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่กลัวละ ไม่มีตัวแข็งละค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามือชา มือเป็นเหน็บ อาจจะไปกดทับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขยับขยับมือ ขยับขยับมือแล้วรู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำก็รู้ตัว อันนี้รู้ตัวถึงห้องน้ำ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นปกติเนี่ย ถ้าเราทำอะไรอยู่รู้สึก ต้องการเข้าห้องน้ำก็ไปถึงห้องน้ำเลยมันจะไม่ค่อย มีสติเหมือนกับตอนตื่นนอนนะพระอาจารย์ที่โยมสังเกตตัวเองนะคะ สมมติว่าโยมนั่งอยู่หรือเดินอยู่ อยากจะเข้าห้องน้ำก็ไปถึงห้องน้ำแล้ว ยังไม่รู้ว่า นั่นเลยอ้าวถึงแล้วก็ค่อยๆรู้ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ก็แล้วแต่จะรู้ได้
เจ้าค่ะ สำหรับ การดูถ้า ท่านั่งท่ายืน โยมก็ มี อย่างที่ บอกเรียนพระอาจารย์ว่ามีตัวสังเกตบ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่เขาจะมี นะคะแต่รู้สึกว่า ตัวที่เราฟุ้งไปหรือว่าหลุดไปเนี่ยถ้าโยมสังเกตว่า ถ้าโยม รู้ว่ามีตัวสังเกตเนี่ย โยมจะไม่ค่อยหลุดหรือหลุดไปก็กลับมาเร็ว แต่ถ้า เขาหลุดไปหมดก็คือไปหมดเลย แล้วก็ฟุ้งไปแบบ กู่ไม่กลับ จนต้องเลิก ไปเปลี่ยนอารมณ์อย่างอื่นเช่นโยมก็ ไปทำอย่างอื่นเลย ไม่ดูและไม่ทำอะไรแล้วเพราะมันเหมือนจะบังคับเขาอะค่ะพระอาจารย์ ก็เลยเลิกเพราะว่า ไม่เห็นอะไรละไม่เหมือนจะไปบังคับเขาเขาก็เลยเลิก อย่างนี้โยมแก้ไขถูกหรือเปล่าคะพระอาจารย์
ก็บริหารไปเพราะมันไม่สัปปายะไม่สะดวก
ใช่ค่ะพระอาจารย์ เหมือนจะไม่สะดวก แต่ว่าก็ มีอยู่ครั้งเดียวนะคะที่เมื่อวาน ก็เลยเปลี่ยนอารมณ์ไปเลย คืนก็ค่อยเริ่มใหม่ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ ที่ทำได้ก็คือ ท่านั่งกับเดิน จะรู้สึกสะดวกกว่า ท่าอื่นๆสำหรับการรับประทานอาหารก็คล้ายๆเดิมค่ะยังไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ พอจะมีสติ คำหนึ่งมีสติอีกคำหนึ่งอย่างที่พระอาจารย์ว่ามือก็เอื้อมไปหยิบอันนึงละก็เห็นมือไป เอื้อมไปหยิบละ เห็นว่ากลืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ก็เอาเท่าที่เห็นได้ปกติก็ทำอย่างนั้นแหละ
เจ้าค่ะ ใช่ค่ะพระอาจารย์ก็เลยว่า
ทำทุกเรื่องทำทุกวัน
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แต่ไม่เห็น นั่นแหละ
ไม่เห็น
เป็นปกติของคนทั่วๆไป แต่ต่อมา ทำไมจึงเห็นได้อย่างนี้นะ
ค่ะก็เลย
อันนี้ก็แล้วแต่จะเห็นได้
เจ้าค่ะพระอาจารย์
ไอ้ที่บอกไปแล้วก็คือมันมีอยู่แล้วแล้วแต่จะรู้จะเห็นไม่เห็นไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
อย่าไปทำให้มันผิดปกติ
บางที เจ้าค่ะ บางทีมันก็ฟุ้งไปในอภิธรรมที่เรียนบ้างอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ก็
ก็เป็นปกติก็เคยเรียนมา
เจ้าค่ะ ก็ฟุ้งไป ก็ฟุ้งไปก็รู้ว่าฟุ้ง ก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอิริยาบถอะไรอย่างเงี้ยค่อย แต่พอมันฟุ้งไปเนี่ยพระอาจารย์รู้สึกต้องสักพักหนึ่งเนี่ยกว่าจะกลับมาได้อะพระอาจารย์
ก็ยังดีกว่าไม่รู้เลย
ค่ะพระอาจารย์
ปกติไม่รู้เลย
ไม่รู้
อันนี้ยังรู้บ้าง
รู้ค่ะพระอาจารย์รู้ว่าฟุ้งรู้ว่า ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นหรอกมันเป็นปกติของมัน
อ๋อ
ความเคยชินอย่างเงี้ยเป็นปกติของมันทุกคนเป็นอย่างนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
เป็นเหมือนกันดังนั้นต้องมาฝึกฝนอบรมต้องมาเจริญไง ถ้าไม่ฝึกฝนไม่อบรมไม่เจริญก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดไป
เจ้าค่ะ
คนที่ไม่ได้ปฏิบัติเขาจะเป็นแบบเนี้ยเคยชินแบบเนี้ยทุกเรื่องทุกอย่างทุกอารมณ์ทุกตะวัน เป็นอย่างนี้จนตายพูดง่ายๆนะไม่รู้เรื่องหรอก
เจ้าค่ะ
ถ้าว่าไปแล้วก็คนที่เกิดมาแล้วแล้วไม่เคยปฏิบัติไม่เคยเจริญสติปัฏฐานวิปัสสนาเนี่ย เกิดมาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียชาติเกิด พุทธศาสนาพระเจ้าก็สอนแต่ไม่รู้เรื่องสติปัฏฐานก็ไม่เคยสนใจ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละชาวโลกเขาเป็นอย่างนี้แหละ สังสารวัฏ การเกิดแก่เจ็บตายมันถึงยาวนาน
เจ้าค่ะ
นะแต่เรามัวประมาทเดี๋ยวก็เป็นเหมือนอย่างนั้นแหละเหมือนไปบ้านเก่านั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่ฝึกฝนไม่อบรมไม่เจริญมันก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนเก่า มันต้องสร้างเหตุปัจจัยไปและไม่ใช่เอาเฉพาะชาตินี้ดอกต่อไปชาติหน้าจนฝ่าจะ พ้นจากทุกข์ทั้งปวงสร้างเหตุปัจจัยไป รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ทำไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ดีฝ่าไม่รู้อะไรเลย
เจ้าค่ะ อีกจุดหนึ่งพระอาจารย์เหมือนกับเรานั่งทำงานพระอาจารย์จะมี ปวดเหมือนออฟฟิศซินโดรมอะพระอาจารย์ตรงเนี้ย มัน จะปวดนิด แต่ก็ไม่ได้มากมายก็นวดก็หาย ตรงหลังตรงใกล้ๆตรงเนี้ย
พออาตมาเป็นปกตินะเพราะเป็นโรคเส้นน้ำมะพฤกษ์มา30 กว่าปีแล้ว
ค่ะพระอาจารย์
เป็นเรื่องปกติของมันอายุมากก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ได้เกิดจากที่เราปฏิบัติผิดใช่ไหมพระอาจารย์
มีหรือเปล่าล่ะปกติเราไม่ปฏิบัติมันมีไหม
ก็มีบ้างแบบเนี้ยก็เป็น
แต่มาปฏิบัติแล้วมีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติเหมือนกันถ้าเราไปควบคุมบังคับ แต่ถ้าเราปล่อยให้เป็นอิสระแล้วมันก็ปวดมันเรื่องของร่างกายมัน
เจ้าค่ะ
ก็แก้ไขด้วยการกินยาทายา
ใช่ค่ะก็ทายาแก้คลายกล้ามเนื้อก็หายไป
แก้ทุกข์ไป หรือบริหารร่างกายไป
เจ้าค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
เจ้าค่ะ โยมจะเรียนถามพระอาจารย์ว่าตอนที่ โยม จะเข้าห้องน้ำน่ะต้องบอกต้องยังไงคะพระอาจารย์คือมันไปเลยอ่ะ
ทำเหมือนเคยทำทำเหมือนเคยทำไม่มีอะไรล่วงหน้า รู้ก็รู้เฉพาะหน้า
นั่นเสร็จพอรู้แล้ว ก็บอกสมมติว่าเรายืนเราก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินอย่างนี้ใช่ไหมพระอาจารย์
ให้เขาบอกเราไม่ใช่เราบอกเขา
เจ้าค่ะ อืม
เขารายงานให้รู้เขาบอกเรา
บอก
ยืนเดินนั่งนอนก็ให้เขาบอกเรา ไม่ใช่เราบอกเขา ถ้าเราบอกเขามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ยลองบอกก็ติไปเดิน
เพราะ
ไปนั่งไปนอนเนี่ยเราบอกเขาแต่มันยังไม่ได้เดินไม่ได้นั่งไม่ได้นอนอะไร นึกไปกับความรู้สึกมันไม่เหมือนกันเนี่ย อันดับแรกคือนึกกับรู้สึกต่างกันอย่างไรตรงนี้ก่อน
ต่าง คือพอรู้ว่าทุกข์เนี่ยขามันไปละไปถึงห้องน้ำละ อืม
แล้วทำยังไงถึงจะมารู้ได้ล่ะ เขาต้องรู้เองด้วยนะไม่ใช่ตั้งใจจะบอกจะอะไรกับเขา
อืม
มารู้ที่เผลอๆก็ได้นั่นนะ
อืม
เวลาเผลอเขาก็กลับมาแล้วอะสติเขาก็มีแล้ว
อืม
เดินเดินไปถึงห้องน้ำแล้วก็ไปรู้หรือเสร็จแล้วก็ออกมาก็รู้ก็แต่แล้วแต่เขารู้อะไร
อ๋อ
ไอ้ที่บอกไปแล้วก็คือบอกให้รู้ไม่ใช่บอกให้ไปนึกไปทำไปอะไรก็ม
อืม
ันคนละเรื่องกันไอ้นึกบอกก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ที่รู้สึกรู้ก็อีกอย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะอืม อืม
ไปเรียนรู้แค่นึกกับรู้สึกนี่ก็ด่านแรกนะ ศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหรือเราไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาอะอยู่แบบปกติธรรมดา ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร อย่าไปทำให้เขารู้ ไม่ต้องนึกไม่ต้องบอกเขาหรอก ถ้าเขาจะรู้ก็เขาก็รู้ของเขาเอง แล้วแต่อารมณ์ไหนจะเสนอก็เรียนรู้กับเขาทุกข์ปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนเขาก็มีอยู่ตลอด
อืม
ตั้งแต่ตื่นจนหลับ เราต้องไปบอกเขาที่ไหนเรา
อืม
แล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันรับประทานอาหารก็ทำอยู่ปกติธรรมดา มีแต่รู้กับไม่รู้เท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว
อืม
นั่นก็ไม่เป็นภาระอะไร
เจ้าค่ะ
ไม่ได้บอกให้ไปทำอะไรสักหน่อย
ไปทำเอง
นี่จะไปทำอะไรก็ต้องไปเรียนรู้อีกเวลานึกเป็นยังไงแล้วรู้สึกเป็นยังไง
เจ้าค่ะ
เนี่ย
เวลาพระอาจารย์พูดเหมือนง่ายง่าย
ก็พูดให้ฟังง่ายๆก็เอาไปใช้แบบเข้าใจแล้วก็ไปใช้มันก็ไม่ยากอะไรหรอก แต่ไปทำให้มันยากเองไปนึกไปบอกอะไรก็มัน ไปกำกับการแสดงอยู่มันก็ไม่รู้จักตัวจริงอ่ะนะแต่ภาวะของจริงก็ไม่รู้ และอภิธรรมเขาก็เป็นตัวจริงนะไม่ใช่มีคำพูดอะไร
อืม
อภิธรรมก็อยู่ที่รูปนามขันธ์ห้านี่แหละ ต้องไปบอกเขาที่ไหนเล่า ถ้าบอกมันก็อยู่ในตำรานู่น บอกเท่าไหร่ก็ไม่เจอกัน
เจ้าค่ะ
นมัสการ
โยมต๋อยมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหม
โยม <laughs> โยมเลยไปไม่ได้เลยพระอาจารย์บอกว่า
เอา
คืออย่างนี้ คือ โยมก็มาถามว่าเริ่มจะบอกว่าทำสติหรือมีสติกันนะคะพระอาจารย์อย่างอาบน้ำรู้กระทบเย็นรู้ตอนที่กระทบรู้ว่ากระทบเย็นแล้วก็รู้ว่าเย็นอย่างเงี้ยค่ะ คือพอจะมีสติรู้ตัวนี้มาแล้วก็เผลอไปอย่างเงี้ยแล้วก็มีสติกลับมาอันนี้ก็คือพูดถึงการอาบน้ำนะคะ แต่ถ้าการกินหรือการอะไรเงี้ย คือโยมรู้โยมอยากจะเรียนถามอาจารย์ในภาพที่ว่า ดูกับรู้ ดูกับรู้โยมเข้าใจว่าดูก็ดูรู้ก็รู้ก็คือ ดูที่ใจดูใจดูใจรู้ แล้วดูกับรู้เนี่ยมันต้องพอดีกัน มันจึงจะเกิดความเหมือนกับมันถึงจะเห็นอารมณ์ที่มันมากระทบเร็วขึ้น หมายถึงว่าเขามาไวไปไวอย่างมันจะต้องมีตัวนี้เป็นอยู่ตรงกลาง ถ้าเรารู้ดูอย่างเดียวมันก็จะเผลอหรือมันจะหนัก หรือถ้าเรารู้อย่างเดียวมันก็เบามันก็เผลอได้เพราะมัน อย่างนี้โยมรวบยอดเกินไปหรือเปล่าคะ
เอาแค่รู้กับไม่รู้กันแล้วกัน
ค่ะ
ไม่ต้องดู เอาแค่รู้กับไม่รู้
อ๋อ
เพราะถ้าดูแล้วเดี๋ยวมันมี ผลข้างเคียงอะไรขึ้นมามีรวมมีเพ่งอีก
อ๋อ
เอาแค่รู้กับไม่รู้
ก็คือรู้กระทบก็คือรู้กระทบ
ก็ปกติก็เป็นอย่างนั้น